มาพ่อแม่พี่น้องจ้า ไผสิว่าจั่งใดกะซ่าง ก่อนนี้ข้อยสิเอา แม่นี่ อ่อนๆ ฟังทางบ้านจอยมันแก่เบิดแล้ว แต่อยู่บ้านจอยที่ปลูกก็แก่หมดแล้ว อ่อนขนาด เก็บไปต้มจับฉ่ายเบิ่งดู งามขนาด งามขนาด อาทิตย์ <coughs> มาขับรถเล่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้มาหาเก็บผัก แต่ว่าเอากะต่ากะหยังมาพร้อม มันอ่อน เบิ่งทางพี้ โอ้ย ไปเฮ็ดห่อหมก นี่ นี่ สุดยอดของความอ่อนเลย นะ สวยงาม ปานปลูกไว้นะ เอา ปลาแห้งกะติดมาพร้อม บ่อายบ่เอ่ยมันละ <laughs> พุ้นน่ะ โอ้ย พี่นะ หัวซุบเข้ามาในปาก สุดยอด สุดยอดของความสวย อ่อนๆ นี่ สุดยอดเลย อ่อนคักพุ้นน่ะ มันอยู่ในป่าพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดเลย พื้นที่จอยมันเต็ม ถ่ายบ่ได้หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หอบหน้าหอบหลัง ซั่วสิฮอดบ้าน ผักเกือบเหี่ยวหมดพุ้นน่ะ สวยสุดยอดเลยพุ้นน่ะ กอบักใหญ่หนึ่ง ยาวเท่าศอกแล้ว มาแช่น้ำไว้ก่อน เอาไปพักผ่อนก่อนพ่อแม่พี่น้อง มื้อต้องการไปทำงานแต่เช้า <laughs> บ่ได้ต้องการพ่อแม่พี่น้อง สิไปเฮ็ดงานแต่เช้า งามคักจ้ะ เบิ่งแหน่พุ้น กอบักใหญ่บักเต สุดยอดคัก สวยมาก พุ้น ข้างในกะต่าพุ้น แม่นว่าเว้าโพดเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ใบหนึ่งนะ พุ้นน่ะ ทั้งยาว จากโคนนี่ขึ้นมานี่ ครึ่งหนึ่งเลยจ้ะ ครึ่ง คืบหนึ่งพุ้นน่ะ สุดยอดของความใหญ่เลย ใหญ่คักใหญ่แน่พุ้นน่ะ เฮ้ย พุ้นน่ะ งามคักงามแน่ สวยสุดยอดจ้ะ แช่น้ำไว้นี่ละ ประเทศห่อหมกปลา ปลาก็มี ผักก็ได้ อุ้ย